ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนายอคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ เก้าสิบเอ็ด ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่สามารถดีดตัวขึ้นมาได้เกือบ สามสิบ เหรียญเลยนะ หลังจากที่ลงไปสร้างฐานแถวๆ หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับ คือดีดยาวขึ้นมาจนถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ เลย และเช้านี้ก็ยังกระพริบอยู่แถวๆนี้ครับ ถ้าใครอยากตามตอนนี้เนี่ยมันก็เสียวๆนิดนึงนะ เราอาจจะรอย่อลงมาหน่อยนึงแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัย สำหรับประเด็นข่าวในวันนี้เนี่ยในที่สุดก็มีข่าวด้านบวกเกี่ยวกับทองนะครับ เริ่มตั้งแต่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีเนี่ยมันไม่สามารถทำ new high ได้ คือมันขึ้นไปชน high เก่าอะแล้วก็ย่อตัวลงมานิดนึง ส่วนค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็มาทรงเดียวกันเลยครับ สาเหตุหลักก็มาจากคุณโจไบเดนเมื่อคืนนี้นะครับเขามีประกาศว่าจะอัดฉีดเงินอีก สอง ล้านล้านนะครับ สอง ล้านล้านดอลลาร์นะ เพื่อนำมาลงทุนในโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานของประเทศอเมริกาไปอีก สิบ ปีข้างหน้านี้นะครับ ก็พวกถนนไฟฟ้าประปา เอออันนี้ไม่รู้เขาลอกแบบเราไปหรือเปล่านะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันก็ทำให้นักลงทุนเขาเกิดความกังวลขึ้นมาทันทีว่าเงินจะเฟ้อหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ก็อัดไป หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์แล้ว ถ้ามีเพิ่มมาอีกเนี่ยดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลงได้ครับ ทองคำก็เลยพุ่งขึ้นมาในทันทีทันใดกว่า สามสิบ เหรียญเมื่อคืนนี้นะครับสำหรับ Aurora เราเช้านี้เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งหกเก้าศูนย์ แนวต้านที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ